มามามาพี่น้องมาเบิ่ง การชำสะระแหน่ใส่ทราย วิธีการทำก็บ่ยากครับ เอาปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ดินปลูกผสมกันให้เรียบร้อย แล้วบัดนี้เราก็ไปเอาทรายมาครับ ทรายมากลบหน้าดินเรา กลบประมาณจักสองเซนนี่แหละครับ ก็รดน้ำให้ชุ่มให้เปียก ก็เอาต้นสะระแหน่ที่เราเตรียมไว้มาเสียบลงไว้ ก็รดน้ำตามอีกเทื่อหนึ่ง นี่เอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่คือปลูกไว้แล้วสี่มื้อแล้วครับเนี่ย ยังสดชื่นแจ่มใส บ่มีตาย กำลังแตกยอดใหม่กับปานนั้นครับ คาดว่าจะประสบผลสำเร็จอยู่พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ชำใส่ทราย ทรายมันสิเย็น สิเฮ็ดให้รากสะระแหน่แตกไวครับ พี่น้อง